ครับนี่คือเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยที่สุดแล้วก็เป็นเว็บที่ใหญ่ที่สุด ในวงการพระเครื่องนะครับซึ่งมีพระหลากหลายมากมายนะครับรวมทั้งเรื่องราวประวัตินะครับคุณสามารถเข้าไปชมข้างในได้ถ้าคุณจะดูจนจบอย่างน้อยต้องมีครึ่งวันเข้าไปนะครับรายละเอียดจะมีดังนี้นะครับถ้าท่านเข้ามาแล้วท่านก็สามารถจะเลือกได้ว่า มีประวัติหรือมีอะไรประวัติที่คุณท่านคุณเลือกเอาเลยนะครับอย่างเช่นว่าคุณจะดูพระเครื่องใช่ไหมครับคุณกด เบญจภาคีหนึ่งนะครับก็จะเปลี่ยนออกมาก็จะเป็นเหรียญพกพระเบญจภาคีนะครับจะอยู่ในนี้นะครับถ้าท่านจะดูเหรียญนะครับเหรียญทองคำ ท่านก็สามารถเข้ามานะครับกด ก็จะเป็นเหรียญทองคำทั้งหมดก็จะมีนะครับ ซึ่งในนี้จะมีมากมายก่ายกองนะครับที่ท่านสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ แล้วถ้าท่านดูดูเหรียญนี้อย่างนี้แล้วท่านอยากจะดูหลัง ท่านกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปสองครั้งนะครับ รูปจะขยายใหญ่เท่าไหร่ก็ได้โดยไม่แตกนะครับเพราะเราจะใช้ไฟใหญ่ แล้วลงมาข้างล่างก็จะเป็นเหรียญของข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะครับทีนี้เราก็จะมาดูประวัตินะครับว่า มี ข้างบนนี้จะมีข่าวสารอะไรทั้งหมดนะครับส่วนข้างล่างนี้ก็คือเราจะดูพระเครื่องชนิดไหนเราดูได้จากตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราเข้ามาดู ในหน้าแรกอยู่ไหนเอ่ย หน้าแรกนะครับนี่คือเสร็จแล้วเราก็มาดูยอดดู นะครับเรา จะมาดูนะครับว่ายอดคนดูนะครับ วันนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนมาถึงนี้ตอนนี้มีสองร้อยเก้าสิบสามนะครับส่วนเมื่อวานนี้มีสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ทั้งหมดนี้มีคนเข้ามาชมแล้วนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบหก ท่าน นะครับอีกสักสิบวันก็คงจะได้ แปดแสน นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องควรจะ ดูนะครับท่านจะดูตำหนิติเตียนท่านต้องดูจากเหรียญทองคำนะครับเพราะเหรียญทองคำเป็นโลหะนิ่มนะครับตำหนิติเตียนทุกอย่างจะครบนะครับส่วนพวกเหรียญทองแดงหรือพวก อัปปากาพวกนี้จะไม่คมชัดเหมือนทองคำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะศึกษาก็ควรจะศึกษาจากพระทองคำนะครับ แล้วอีกอย่างพระทองคำเป็นพระที่ล้ำค่าที่สุดนะครับ ทองตั้งแต่ผมเล่นใหม่ๆนี้ทองตั้งแต่บาทละ เจ็ดพัน ตอนนี้ สามหมื่น กว่านะครับเพราะฉะนั้นพระเครื่องนี้ ถ้าเป็นทองคำถือว่าเป็นเนื้อที่สูงที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ที่มีโอกาสสะสมก็ควรจะสะสมพระทองคำนะครับ สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดานะครับวันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันที่ วันศุกร์ที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากเที่ยวหลังสุดที่ผมไลฟ์ไปในวันที่สี่ นะครับที่ผมพูดถึงผม อายุเข้า เจ็ดสิบห้า แล้วก็อีกอย่างคือแต่งงานครบ ห้าสิบ ปีนะครับก็จะ ตัวเองก็จะ ทำให้มันน้อยลงคลิปแต่ว่าก็ไม่ทิ้ง แฟนๆพระเครื่องนะครับก็ยังมีว่างก็เข้ามาทำนะครับการตรวจเช็คพระก็ยังเหมือนกับเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะให้แฟนๆพระเครื่อง ได้ชมการสามารถแบ่งปันในพระเครื่องที่ผมโชว์ไปนะครับส่วนวันที่สี่ ที่ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อวันที่สี่ตุลาคมนี้นะครับ พระทั้งหมดเหล่านั้นก็ยังมีเหลืออยู่นะครับท่านก็ยังสามารถเดี๋ยวผมจะมาท่องอีกทีหนึ่งยืนยันตามราคาเดิมนะครับแต่ส่วนวันนี้ ตรงนี้ผมจะไม่พูดราคานะครับแต่ก็คือราคาลด ปกติที่ถูกกว่าท้องตลาดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวลาอายุกับนั่นถึงเขาเวลาสมบัติต้องแบ่งกัน ผัดกันชมนะครับ ซึ่งผมก็เก็บไว้มากมายนะครับก็อยากให้แฟนๆพระเครื่องได้มีโอกาสนะครับได้เป็นเจ้าของ จากเดิมที่เอื้อมไม่ถึง เดี๋ยวนี้สามารถเอื้อมถึงนะครับ วันสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะให้โชว์ท่านด้วยหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน ทองคำนะครับพิมพ์ขี้อานิยมนะครับ นี่คือพิมพ์นิยมนะครับ นะครับหลังหลังมองไม่เห็นนี่ใส่ตลับ เพราะนั้นก็ดูเฉพาะไอ้ที่เป็นตลับก็ดูเฉพาะข้างหน้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้แกะออกมานะครับนี่คือพิมพ์นิยมนะครับสำหรับองค์ที่สองนะครับก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่วันนี้จะโชว์หลวงพ่อเงินสี่สี่เนื้อไอ้สี่พิมพ์ด้วยกันนะครับที่ รูปหล่อนี้จะพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตา ส่วนหลังจากพิมพ์ขี้ตาเสร็จแล้วก็จะให้ท่านชมนี่คือจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่นะครับอ่าแล้วก็ดูหลัง นี่คือจอบใหญ่นะครับส่วนเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์จอบเล็กนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ พวกที่กำมะลอที่ไม่เคยเห็นมันบอกไม่มีทองคำทองคำบ้านเราสร้างกันเป็นพันๆปีมาจะไม่มีได้ยังไง หลวงพ่อวัดใต้มิตรแปดร้อยปีน้ำหนัก ห้าพันห้าร้อย กิโลอย่างนี้ เหรียญไม่ถึงบาททำไมจะสร้างไม่ได้ พวกมันไม่มีความรู้ นะครับนี่คือจอบเล็กนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับปีสองสี่เจ็ดสาม นะครับทองคำมีทั้งผมมีทั้งลงยาและไม่ลงยาแต่วันนี้เอาเฉพาะทองคำนะครับ อย่าเร็วกันไปสิสักอึกหนึ่งให้เขาดู นะครับปีหลวงพ่ออี วัดสัตหีบปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ สำหรับองค์ต่อไปนะครับก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพิมพ์ลอยองค์นะครับ หลวงพ่ออี วัดวัดหนองโพนะครับรูปหล่อเอ้ยหลวง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รูปหล่อลอยองค์นะครับ หลวงพ่อเดิม เสมานะครับปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ วัดหนองโพ แล้วก็องค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปีสองสี่แปดสองอันนี้หน้าหลังเห็น หลวงพ่อ เดิมนะครับ ปีสองสี่แปดสองลูกนะครับ สองสี่แปดสอง เราต่อไปนะครับด้านหลังใช่ไหม ครับ พอหลังจากนั้นนี้เสร็จเราก็จะมี ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์รัศมีนะครับ ประพัมมณฑลพิมพ์รัศมีนะครับ หน้าหลังหลังเห็นหรือเปล่า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปีสองพันสี่ร้อยหกสิบหก สองสี่หกหกนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ หนึ่งร้อยปีพอดีนะครับ เอา ทีนี้ ครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสองนะครับ หน้าหลัง ครับเหรียญต่อไปนะครับ ครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสองนะครับฉลุลงยากรรมการนะครับ ครับเหรียญต่อไปนะครับ จะเป็นใบเสมาชินราชนะครับพิษณุโลกฐานสูงนะครับอายุประมาณหกร้อยกว่าถึงเจ็ดร้อยปีนะครับ ผมนี่พิมพ์เป็นพิมพ์ฐานสูงผมมีทั้งฐานสูงฐานเตี้ยนะครับ หลังเป็นลายผ้านะครับ อ้อวัดบ้านแหลมนะครับ รุ่นแรกนะครับ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้างแหลมแต่ว่าเป็นลงยานะครับ ลงยาราชาวดีนะครับสามสีนะครับ วันก่อนนี้มีเซียนกำมะลอบอกว่า ในมีสร้างการสร้างเจออยู่แค่สองเหรียญเฉพาะที่ผมมีไม่น้อยกว่า สิบห้าถึงสิบแปด เหรียญ นะครับ พวกนี้ความรู้ไม่มีชอบตอแหลจำนวนพระนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อแก้ววัดภูมิมาลัยนะครับปีสองสี่ห้าเก้านะครับหนึ่งร้อย กับเจ็ดปีนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดภูมิมาลัยนะครับ เหรียญนี้ร้อยเศษๆนะครับประมาณร้อย ห้าเก้า ก็ร้อยเศษๆนะครับร้อยปีเกินนิดหน่อยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับพิมพ์นักกล้ามนะครับ พิมพ์นักกล้ามนะครับ หลังนะ เหรียญนี้นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อยู่ในชุดกองพันทหารผีนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี สองสี่แปดห้า นะครับ อาจารย์นำวัดรอนศาลานะครับ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับนี่เป็นเหรียญทองคำทั้งหมดนะครับ ครับเหรียญต่อไปนะครับเป็นพ่อท่านเขียววัดหนองมนนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ส่วนสำหรับเหรียญสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็น เหรียญทรงผนวดนะครับของรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้า สองห้าศูนย์แปด นะครับ ปี สองห้าศูนย์แปด นะครับ ส่วน ส่วนของวันที่สี่นะครับเราแช่ไว้ แช่ไว้ส่วนวันที่สี่นะครับ ที่ผ่านมาวันที่สี่ตุลานะครับผมจะทวนราคาเผื่อท่านจะลืมนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมแปดรอบนะครับทองคำ เหรียญละสามล้านบาทนะครับ มีทั้งสองเหรียญเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกรรมการเหรียญหนึ่งจะเป็นสองชิ้นลงยานะครับ ส่วนหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ สามล้านบาท เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ สามแสน สามล้านห้าแสนบาทนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาติพิมพ์ขอเบ็ด สามล้านบาทนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังลงยาสามล้านบาทหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังไม่ลงยาสามล้านบาท นะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าข้างอู่หนึ่งล้านบาทนะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรสองพันสี่ร้อยหกสิบหก สามล้านบาท หลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมรุ่นแรกนะครับสองล้านบาทนะครับหลวงพ่ออาจารย์ฟั่นรุ่นแรกสามล้านบาทนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรุ่นแรกหนึ่งล้านบาทนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระเบือรุ่นแรกหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับสองล้านห้าแสนบาทหลวงพ่อโสธรเสมารุ่นแรกสองล้านห้าแสนบาท หลวงพ่อทองสุขรุ่นสองวัดตลกหลวงสองล้านบาทนะครับ แล้วก็พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกแปดแสนบาทเหรียญครูบาศรีวิชัยสองชั้นรุ่นแรกแปดแสนบาท พ่อท่านเขียววัดหนองวนรุ่นแรกแปดแสนบาท หลวงพ่อพิงวัดบางประกอบรุ่นแรกหนึ่งล้านบาทนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำถวายภัตตาหารแปดแสนบาทนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่น สองพันห้าร้อย แปดแสนบาท หลวงพ่อเอี่ยมเสมาลงยาวัดสะพานสูงหกแสนบาท หลวงปู่ทวดรุ่นแรกวัดช้างให้สองล้านห้าแสนบาทเสียนโตนะครับ ปี สองพันห้าร้อย สองล้านห้าแสนบาทหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำนะครับสอง สองล้านห้าแสนบาท หลวงปู่ทวดเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยแปด สามแสนบาทหลวงปู่ทวดเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ เจ็ดแสนบาท เหรียญหลวงปู่ทวดปี สองห้าศูนย์สอง รุ่นสองนะครับกับรุ่นสามรุ่น สองพันห้าร้อยสี่ เหรียญละ สี่แสนบาทนะครับชุดเบญจภาคีสมเด็จ ซุ้มกอนางพญาผงสุพรรณพระรอดเนื้อดินนะครับ ทั้งชุดนะครับห้าองค์สิบล้านบาทนะครับสิ่งที่ผมพูดแล้วทุกองค์ ท่านสามารถมาเช็คได้นะครับที่นี่จะใช้เครื่องวิทยาศาสตร์ในการตรวจเช็คแล้วรับรองได้พระทุกองค์เป็นพระแท้ถ้าคุณสงสัยคุณเอาเหรียญที่คุณมีแล้วคุณมาเทียบว่าใครคมชัดกว่าเพราะเหรียญทองคำมันจะต้องคมชัดกว่านุ่มนวลคมชัดกว่านะครับ นะครับนั่นคือราคาที่ของวันที่สี่นะครับก็ยังยืนยัน ราคาเดิมทั้งหมดนะครับถึงแม้จะมีขายบางส่วนนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนก็ยังมีนะครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นข่าวสารที่จากในเว็บไซต์นะครับ ในเว็บไซต์เขาเปิดเป็นสาธารณะนะครับคุณตั้มเป็นคนนำมาโพสต์นะครับ เดี๋ยวผมจะท่องให้ฟังนะครับผมควรจะต้องตกใจตาพี่ๆเขาเข้าไปด้วยนะไหมครับมีบัตรเดิมอยู่แล้วตอนปีหกสอง แค่อยากได้บัตรสมาคมที่เป็นแบบใหม่ที่มี คิว อาร์ Code แล้วไหนๆก็ส่งแล้วเอาเนื้อทองผสมที่เพิ่งติดรางวัลที่หนึ่งงานสามพันไปออกบัตรด้วยแต่ผลออกมา double shock แต่อย่างที่บอกนะครับชินแล้วนะครับนี่คือบอกถึงความไม่มาตรฐานของสมาคมกำมะลอนี้นะครับ ประกวดติดรางวัลที่หนึ่ง ในสัมพันธ์นะครับแต่ไปออกให้สมาคมออกบัตรนะครับ แต่ว่าสมาคมกำมะลอนี้ตีเก๊นะครับมีการติด กระดาษติดไว้นะครับว่าไม่แท้ นะครับนี่คือ สมาคมกำมะลอที่ผมบอกท่านตลอดเวลาว่า อย่าไปประกวดกับเขาเลยเขาไม่มีความรู้ หลอกเขาทั้งนั้นทุกอย่างนะครับนี่คือออกมาแล้วก็คุณก็จะเห็นอยู่หลายวันนี้ ตัวอ้วนดำก็ออกมาเกี่ยวกับเรื่องเสือนะครับแล้วเราก็เห็นกันอยู่หลายหลายคลิปทั้งหมดวันนี้แท้พรุ่งนี้เกเกพรุ่งนี้เมื่อเลยนี้แท้นะครับไม่มีความมาตรฐานนะครับไม่เหมือนกับที่ใช้เครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกน ในปัจจุบัน เครื่องทั้งหมดสามารถเข้าไปดู พิสูจน์ได้นะครับวิทยาศาสตร์ไม่มีโกหกนะครับกี่เที่ยวก็เหมือนกันนะครับเราสามารถเช็คได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เที่ยวที่ที่บอกว่าคุณไปประกวดนู่นหรือประกวดนี่หรือจะไปให้คนไหน ดูตาแต่ละครั้งคนดูไม่เหมือนกันนะครับ คาดว่าเท่านั้นเองไม่สามารถที่จะบอกว่าแท้แค่แท้ยังไง เก๊เก๊ยังไงนะครับที่ผมแอนตี้ตลอดว่าคุณเอาเงินไปให้เขาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเอาพระไปเป็นไม้ประดับเสร็จแล้วรางวัลเข้าของเขาพวกเขาเองติดรางวัลนะครับผมก็พูดอยู่บ่อยๆนะครับนี่ หมู่นี่เราก็จะเห็นอยู่ในเว็บไซต์จะมีบ่อยๆนะครับ พระแท้เรามีเจ้าเวลานี้ ก็กำลังฟ้องร้องอยู่นะครับใช้ทนายผมสองเท่ากับมีสองสามคดีอยู่ที่ใช้ทนายผมเป็นคนฟ้อง ฟ้อง ที่มีใบตรวจเช็คจากสมาคมกำมะลอนี้แต่ทั้งหมด ตอนออกก็แท้ไปไปอีกทีหนึ่งก็เก๊ นะครับพอออกรับรองแท้ส่งประกวดก็ตีเก๊อย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณ จริงๆแล้ว พวกนี้เกิดก็เกิดไม่ทันความรู้ก็ไม่มีงูงูปลาปลาเท่านั้นนะครับผมถึงบอกว่าอย่าไปเชื่อเขาเลยนะครับเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์มีเยอะแยะนะครับสามารถตรวจเช็คถึงภายในความเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือบอกเพื่อนๆว่าท่านก็ยังสามารถแบ่งปันพระเครื่องที่ผมเอามา ให้ท่านชมนะครับท่านสามารถที่จะ มาชมได้นะครับทองแดงหลวงพ่อกันมันพูดถึง ยี่สิบสามสิบ ล้านนี่ทองคำผมขายท่านเท่าสามล้านบาทคุณเอามาเทียบกันดูว่าใครสวยกว่าใครคมชัดกว่า นะครับเพราะทองคำอย่าลืมนะครับทองคำเป็นโลหะนิ่ม เมื่อแม่พิมพ์มีตำหนิตรงไหนทุกอย่างมันจะติดหมดนะครับ แล้วทองคำจะปั๊มก่อนเพราะฉะนั้นแม่พิมพ์ยังไม่สึกนะครับพอไปถึงท้ายๆไปพวกอัปปาก้าหรือทองแดง แม่พิมพ์ก็สึกแล้วแล้วก็ไม่คมชัดนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถมาพิสูจน์ได้นะครับไม่ใช่ว่า นี่ผมเก็บพระทองคำตั้งแต่บาทละ เจ็ดพัน นะครับเก็บถึงบาทนี้ นะครับ สามหมื่น กว่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถัวถูกถัวแพงก็ถัวกันไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกนะเราอายุมากแล้วสมบัติพากันชม ก็ฉะนั้นก็แบ่งปันกันได้ถ้าท่านยังโลเลท่านสามารถเข้ามาชมนะครับแล้วท่านสามารถเอาเหรียญที่คุณว่ามีเขาเซียนใหญ่บอกว่าแท้แล้วคุณนำมาเทียบกันดูดูว่าใครคมชัดกว่าตำหนิใครคมชัดกว่า แล้วก็ใครสวยกว่านะครับแล้วก็ทองคำเหรียญทองคำขายถูกกว่าเหรียญทองแดงนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านแฟนๆพระเครื่องขอชมมาพิสูจน์กันได้นะครับหรือท่านจะเอาพระเครื่องมาตรวจเช็คด้วยวิทยาศาสตร์ก็ยินดีนะครับ สวัสดีครับ